Rude boy soldier.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KHOTMEP วันนี้ผมจะมาแนะนำ7อนิเมะสไตล์โชเน็นต้องบอกเลยว่า part นี้จะเป็น part ที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้ว เรียกได้ว่าอนิเมะสไตล์นี้ทั้งสนุกครบรสควรค่าแก่การดูแน่นอนครับ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลย ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ เรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่า Black Clover เรื่องนี้ตัวละครเด็กหนุ่มจะเยอะอีกแล้วนะครับ นอกจากเด็กหนุ่มแล้วก็ยังมีเหล่าอัศวินคนอื่นๆ ที่น่าสนใจมากๆ อีกโดยพล็อตเรื่อง Black Clover นั้นจะมีความคล้ายนารูโตะเลยนะครับ ก็คือตัวเอกอย่างแอสตานั้นจะไม่ได้เก่งตั้งแต่แรก แต่จะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ และมาพร้อมเพื่อนซี้ที่เก่งมาตั้งแต่เด็กๆ อย่างยูโนะแต่ส่วนที่ต่างกันกับนารูโตะก็คือ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของผู้คนที่มีเวทมนต์ในทุกๆปี เด็กๆ แต่ละหมู่บ้านก็จะต้องไปรับกิมมัวของตัวเอง และเลือกว่าจะเป็นคนทั่วๆไป หรือไปเข้ารับการคัดเลือกเพื่อเป็นอัศวินเวทมนต์และแอสตากับยูโนะสองเด็กกำพร้าจากชนบทที่เป็นเพื่อน ครอบครัว และคู่แข่งก็เข้ารับการคัดเลือก และการผจญภัยสุดมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนเรื่องราวของเขาทั้งสองคนจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรับชมได้ใน Black Clover เรื่องที่ 2 มีชื่อเรื่องว่าเทวทูตแห่งโลกมืด เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ ระหว่างมนุษย์ แวมไพร์และอสูรนะครับ เป็นเรื่องราวของเพื่อนรักสองคนที่แยกกันในตอนเด็กคือเฮียคุยะยูอิจิโร่และเฮียคุยะมิคาเอล่าโดยยูจังเข้าใจมาตลอดว่ามิกานั้นตายไปแล้ว ตายด้วยน้ำมือของแวมไพร์เขาก็เลยแค้นแวมไพร์และตั้งใจฆ่าล้างบาง แต่สุดท้ายก็ได้พบความจริงที่น่าเจ็บปวดว่ามิกะยังไม่ตาย แต่ได้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว ซีซั่นแรกก็จะเป็นเรื่องการฝึกฝน ผูกพันธะ สัญญากับอสูรเพื่อครอบครองพลัง ซึ่งยูจังของเราแม้จะขี้โม้ไปหน่อย แต่ก็มีฝีมือมากๆ ส่วนมิกะก็กลายเป็นแวมไพร์ที่เก่งกาจและเป็นแวมไพร์ที่ไม่ดื่มเลือดมนุษย์ ภาคแรกจะจบลงที่เผยปมบางส่วนทำให้เห็นว่าจริงๆ แล้วมนุษย์ก็มีความลับบางอย่าง และอันตรายไม่แพ้แวมไพร์เลย ส่วนซีซั่น2 ก็จะเป็น part ของการต่อสู้แบบเต็มๆ มิกะก็พยายามช่วยยูจังจากมนุษย์ ยูจังก็หาทางช่วยมิกะให้หลุดพ้นจากการเป็นแวมไพร์แล้วสุดท้ายเผ่าพันธุ์ใดร้ายกว่ากัน ส่วนนี้ต้องลองรับชมเพื่อหาคำตอบกันเองนะครับ เรื่องที่ 3 มีชื่อเรื่องว่า Dr. Stone พักสมองและเพิ่มเสียงฮาด้วยกับอนิเมะเบาๆสมอง ไม่ต้องไล่ฆ่าฟันใคร อย่าง Dr. Stone เป็นอนิเมะแนววิทยาศาสตร์ที่สร้างออกมาเป็นอนิเมะที่ไม่น่าเชื่อว่าจะสนุกมากขนาดนี้ Dr. Stone จะเป็นเรื่องราวของมนุษย์ในยุคปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกตามปกติ แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ประหลาดทำให้กลายเป็นหิน และทุกอย่างรอบตัวก็หวนกลับคืนยุคหิน หลายพันปีต่อมา อิชิงามิ เซนคู ก็เป็นมนุษย์คนแรกที่หลุดพ้นจากการเป็นหิน และเขาคลั่งไคล้ในวิทยาศาสตร์มากๆ เขาจึงทดลองทุกอย่างเพื่อหาหนทางคืนชีพคนอื่นๆ และก็ไล่คืนชีพเพื่อนๆ แต่หนึ่งในผู้ถูกคืนชีพ อย่างชิชิโอซึคาสะนั้นกลับไม่อยากให้เขาคืนชีพคนทุกคน จึงทำให้เขาแตกหักกัน สุดท้ายแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป สามารถไปลุ้นกันได้ใน Dr. Stone เรื่องที่ 4 มีชื่อเรื่องว่าพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์เป็นแนวเอาตัวรอดของเด็กกำพร้าจากบ้านในสวน ซึ่งจริงๆแล้ว สถานที่นี้มันก็คือโรงงานที่สร้างขึ้นมาเพื่อผลิตมนุษย์เด็กๆ ถูกกำกับดูแลโดยมาม้า เธอจะดูแลเด็กๆ ให้กินดีอยู่ดี มีความสุข เรียนเก่ง แล้วเมื่อถึงเวลา เธอก็จะส่งเด็กๆออกไปเป็นอาหารของพวกยักษ์ที่ชอบกินสมองของมนุษย์ ยิ่งเด็กคนนั้นเรียนดี หรือมีความอัจฉริยะมากเท่าไหร่ คุณภาพของสมองก็จะดียิ่งขึ้น แล้ววันหนึ่งเลเอมมาและนอร์แมนก็ได้รู้ความจริงเข้า ทั้ง3คนจึงพยายามวางแผน พาเพื่อนๆหนีออกไปให้ได้ แต่ก็ถูกขัดขวางมาตลอด สุดท้ายแล้ว พวกเขาจะหนีได้หรือไม่ หรือจะมีอันตรายอะไรรออยู่ ก็ต้องไปลุ้นกันเองนะครับ เรื่องที่ 5 มีชื่อเรื่องว่า World Trigger เรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นไซไฟ เป็นการต่อสู้ของมนุษย์กลุ่มหนึ่ง ก็มีทั้งเด็กวัยรุ่นไปจนถึงผู้ใหญ่ กลุ่มมนุษย์พวกนี้ถูกเรียกว่า Brother พวกเขาจะต้องต่อสู้กับ monster ที่มาจากต่างมิติ หรือก็คือ Neighbor โดยใช้เทคโนโลยี หรือก็คือ Neighbor โดยใช้เทคโนโลยีอาวุธเฉพาะตัวที่เรียกว่า Trigger นอกจากจะต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดแล้ว พวกเขาก็ต้องฝึกฝน แข่งขัน จัดลำดับทีม ฝึกความเป็นทีม ฝึกความเป็นหัวหน้า เราก็จะได้เห็นการพัฒนาฝีมือ รวมถึงเรื่องราวของมิตรภาพที่แน่นแฟ้นด้วย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรับชมได้ใน World Trigger เรื่องที่ 6 มีชื่อเรื่องว่า Attack on Titan ผาพิภพไททันก็จัดเป็นอนิเมะสไตล์โชเน็นเหมือนกัน จะว่าไปก็มีส่วนเป็นการต่อสู้ของเด็กวัยรุ่นที่มีผู้ใหญ่เป็นแรงขับเคลื่อน แต่เรื่องนี้ก็จะต่อสู้กับไททันและก็มีต่อสู้กับมวลมนุษยชาติด้วยกันเอง ซึ่งตอนนี้อนิเมะเรื่องนี้ก็ได้เดินทางมาจนถึงตอนจบแล้วอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กที่มีชื่อว่าเอเรนเยเกอร์ เด็กหนุ่มผู้เสียครอบครัวไป เพราะว่าไททัน เขาจึงเกลียดไททันและอยากจะฆ่าล้างบางทั้งหมด แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นไททันที่ทรงพลัง และต้องสู้ทั้งกับไททันด้วยกันเอง และมนุษย์ทั้งฝั่งพาราดีและมาเล สุดท้ายแล้วชะตากรรมของทั้งสองฝั่ง รวมทั้งเอเรนจะเป็นยังไง สามารถติดตามรับชมได้ใน Attack on Titan เรื่องสุดท้ายมีชื่อเรื่องว่า Guilty Crown ปฏิวัติหัตถ์ราชัน อีกหนึ่งอนิเมะแอคชั่นไซไฟที่ผสมผสานระหว่างความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และจักรกล เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เป็นเรื่องของการมองเห็น Void ในตัวผู้คน และดึง Void จากตัวผู้คนออกมาใช้ Void ในที่นี้ก็คือจิตใจของผู้คน ลักษณะบุคคลเป็นอย่างไร Void ก็จะเป็นแบบนั้น เช่น เพื่อนพระเอกมีความสุภาพ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้คน ไว้ของเธอก็เป็นผ้าพันแผล มีพลังรักษานั่นเอง ซึ่งพระเอกของเราก็คือโอมะชู เป็นเด็กหนุ่มที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ช่วงแรกๆ ก็ไม่กล้าต่อกรกับเหล่าทหารที่มาเอาตัวยูซุริฮะ อิโนริ แต่ชูก็รวบรวมความกล้าเพื่อจะไปช่วย ถึงได้พบกับกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่านักจัดงานศพผู้ต่อต้านหน่วยงานของรัฐที่นำโดยซึซึงะมิไกที่จะเข้าช่วยอิโนริเช่นกัน เรื่องราวการต่อสู้ก็ได้เริ่มตรงนั้น ไกมองเห็นรูปร่างหน้าตาของวอยในแต่ละคน ส่วนชูมองไม่เห็นแต่ดึงไว้ใช้ได้ ซึ่งทำให้ความสามารถของพระเอกก็เรียกว่าพลังแห่งราชัน หรือก็คือหัตถ์ราชันนั่นเอง เรื่องนี้มีปมมากมายที่จะค่อยๆคลายออก มีทั้งหักมุมบ้าง และเป็นไปตามคาดบ้าง มีความฮา ความซึ้ง ความมัน และมีฉาก service เยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดู เอาละครับ ก็จบไปแล้วกับการแนะนำ7อนิเมะสไตล์โชเน็น part 2 ส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหน ยังไม่ได้ชมคลิปการแนะนำ part แรก สามารถไปติดตามรับชม ได้ทางช่อง KHOTMEP เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทางช่อง KHOTMEP ด้วยนะครับ